เรื่องของทับเสลา เรื่องเล่าประทับใจของคนกับลูกช้างป่าพลัดหลง ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมือง จังหวัดลำปาง หลากหลายเรื่องราวที่สร้างความประทับใจกับความน่ารักไร้เดียงสา กับการดูแลอย่างดีที่สุดของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทับเสลา โดยเฉพาะเรื่องการดูดนม ถือว่าเป็นเมนูสุดโปรดของทับเสลา
หิวนมเหรอ แป๊บนะ พี่โตโน่กำลังจะเอามา
วันนี้ของทับเสลากับการย้ายคอกไปอยู่ในเขตป่า ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้แหล่งใหม่ของทับเสลา เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นก็คือ ทับเสลาจะต้องไปใช้ชีวิตในป่า และอยู่ร่วมกันกับแม่เองตามธรรมชาติ บทเรียนนี้ทับเสลาจะผ่านได้หรือไม่ ทับเสลาจะปรับพฤติกรรมการดำรงชีวิตในป่าเองธรรมชาติได้ไหม บทเรียนนี้ถือว่าไม่ยากครับ เพราะทับเสลาสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้เป็นอย่างดี สามารถเลียนแบบพฤติกรรมตามที่แม่คอยสอนใช้ชีวิตอยู่กับแม่แบบเดียวๆ การปรับตัวในเรื่องของการนอน โดยมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่แหละ ที่จะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมทั้งหมด และคอยช่วยเหลือคอยสอดส่อง บันทึกข้อมูลการเจริญเติบโตของทับเสลา แน่นอนครับวันนี้ของทับเสลายังคงอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ ในอนาคตของทับเสลาจะมีโอกาสได้กลับคืนสู่ป่าไหม การบันทึกข้อมูลเหล่านี้แหละ คือการพิจารณาการตัดสินใจครับ เราก็ได้แต่หวังว่าทับเสลาสามารถปรับตัวใช้ชีวิตอยู่ได้ตามวิถีของสัตว์ป่าทั่วไป และนั่นก็คือความสำเร็จที่เกิดจากการดูแลของมนุษย์ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงแจ้งได้ที่ 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ฝากกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ